ครับพระเยสังพระเยสีเสาโมกอุปถัมภ์อีกหนึ่งหมื่นบาทครับผมตรวจตรวจแล้วนะครับ พ่อเสาโตสิงครับพ่อเสาโตสิงครอบลูกเต้า
โอ้ไอติมฟรีป่ะนี่ ไอติมฟรีเลยนะ
พ่อเสาเป็นผู้ที่ไหนยืนในพี่น้องนะครับพระตัวครับ
เขาเอิ้นลงท่าน ลงท่านไอติม
ของทานละลัด
เอ๊ะ
แม่พันจันท่ำครับแม่พันจันท่ำ
อ่าอยากกินเนี่ยว่ะอุ้ยพุ่นน่ะ
พ่อครอบครัวลูกหลานโซ่ขึ้นจังน้อยแม่เศร้าเจ็บแจงปวดขาสาธุส่วนตัวเลยนะครับ
เดี๋ยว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 สิมากลับมากินเดี๋ยวสิกลับมากิน เดี๋ยวกลับมากิน เดี๋ยวจะกลับมากินเดี๋ยวจะกลับมากิน
ผู้ที่มีสิบสามนี่คุณคุณนะครับคุณเอออนสินทุไทย
บรรยากาศโดยรอบครับ
อุปถัมภ์อีกหนึ่งหมื่นบาทครับผมตัวตัวไหนพระนะครับยืนขึ้น
ถ้าเบิ้งพาพี่น้องมาเบิ้งบรรยากาศโดยรอบ งานบุญมื้อนี้ครับ
นะครับปรากฏผู้สวยงามให้พี่ให้น้องเห็น
วันยกช่อฟ้าครับ
สมกันเงินทุกคนเอาอย่างโยกโยกได้เป็นสสวันที่สามกันอยู่ในยุโรปกัน
เดี๋ยวเบิ้งลงท่านแต่ลงลงท่านกันเนาะพี่น้อง ไหนลงท่านเขาจี
นะครับคนต่างคุณงามความดีเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับลูกคนว่าในมาเพื่อให้แม่คนมานี่คือคนผู้ใจแท้ว่าติดวัดติดว่า
ลงท่านเขาจี ลงท่านเขาจี แม่ได้บ้านไหนน้อยครับเนี่ย
ขอเสียงปรบมือตัวให้คุณแม่เอวันสินทุไทย
ของแม่บ้านดอนสำราญแม่หยังวะเฮ้ มาดอนสำล่างแม่บุญโฮมมุกดาดี
โอ
คุณสมปองคงศิลป์คนที่ยีซีครับ
ค่ะ อัน้นี้แม่น เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็อยากได้บุญนำ
คุณสมปองคง
ครับครับครับเป็น
สำโรง
ศิลป์เป็นเจ้าภาพ
บ้านสำโรง
เออเพิ่นอยากได้บุญนำเพิ่นก็เลยมาจีซอยแม่
อุปถัมภ์อีก หนึ่งหมื่นบาทครับผมตัวตัวนะครับ
โอ้เป็นบุญเป็นบุญเป็นบุญสาธุครับสาธุครับสาธุครับ
ก็เลยเว้าใส่วิดีโอ
คุณจันทาจันหาครับ
โอ้ ดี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 
อันนี้แม่สุตินแสงแต่คุณแม่สุตินท่าหาดยาว
คุณจันทาจันหาเป็นจังไหนเนาะโอ้คุณมากผมเป็นจังไหน
ครับผมครับผมครับ
จากสถานีหนึ่งร้อยสี่จุดห้าศูนย์
ตัวตัวไหนนะครับ อุปถัมภ์อีกหนึ่งหมื่นบาทครับ
โอ้สาธุสาธุครับสาธุ
คุณสมบูรณ์คุณอำนวยคุณพ่อสมบูรณ์คุณอำนวย
เดี๋ยวเบิ่งลงท่านอีกลงท่านหนึ่งครับเนี่ย
ท่านมากระท่ายกเรือวัชกร
ค่ะลงท่านค่ะ
อันนี้เป็นลงท่าน
ตัวตัวเลยนะครับนี่ครับผู้
อันไหนเนาะ
เกณฑ์วิมาจ้า
บุคคลสำคัญ
โอ้เกณฑ์ที่มาเนาะ
นี้น้ำเปล่า
อันไม่มีผลผู้การมาอยู่โทรศัพท์เป็นสมบูรณ์
ของของของไผ่นั่นบอกได้บ่นี่ของแม่
ของคุณแม่ลูกขายนะ
เลยมา
โอ้
คณะสาวๆอบตทหารยาว
ขอบคุณคุณแม่เล็กน้องขามครับเจ้าภาพที่ยี่สิบเจ็ดครับแม่เล็กเป็นผู้ไหนเนาะครับผู้งามของเรา
โอ้เป็นบุญเป็นบุญสาธุสาธุครับสาธุ โอ้
นะครับยืนขึ้นเลยพี่น้องโอ้ยยอดนะครับนี่ครับผู้เป็นผู้ประทับศาสนาอุปถัมภ์อีกหนึ่งหมื่นบาทครับ
เบิ่งลงทานอีกทางนี้ครับ
เจ้าภาพที่ยี่สิบแปดครับเจ้าภาพที่ยี่สิบแปดคุณทิพย์สุดาสีเสา
เบิ่งลงทานขนมครก เอาขนมครกอยู่ใส่เนาะก็เห็นแต่เห็นก็เห็นแต่
คุณทิพย์สุดาสีเสายืนขึ้นในพี่น้องคนกันครับ ยืนขึ้นว่า
โอ้นี่ครับลงทานขนมครก
เป็นเจ้าภาพอีกหนึ่งหมื่นบาทครับผมตัวตัวนะครับ
ของของคุณแม่จินตนาครับ จินตนา เกตหอมนะครับ
เข้าสิเก่าสู่พิธีการไม่บ่อนนี่เสียทุกข่อยบ่อนอีกจะยกตะวัน ถามไผให้ครับตอบได้ ถ้าลงไปไงบ่
อันนี้ก็ลงท่าน
หรือสิว่าเรื่องนี้สิป้อน
อันนี้เขาเป็นลงท่านนี่อย่างเนาะครับเนี่ย
อันถ้าจะได้ผัวญี่ปุ่นก็ไป
จะได้ต้องถามเลยบัดนี้
โอ
โตเกียว
พระพุทธพระธรรม
้ลงท่าน
ลงท้ายนี่ยัง
เด้อสงฆ์
ลง
ก็ไอ้
พระ
ท่านญี่ปุ่นบ่
ถ้าจะได้ผัวญี่ปุ่นก็ไปโตเกียว
สามสิบนาที
เกิดลงท่านญี่ปุ่นเนี่ย
ของนอก
ของนอกโอ้บ่ธรรมดาแล้วนี่
เอาเฮ็ดจังไหนต่อบัดนี้เฮาเพราะว่าคณะวงใหญ่บ้านมาป้อน
โอ้ลงท่านของนอกก็ลงท่านญี่ปุ่นเนาะครับโอ้สาธุสาธุ
ผู้ใดว่าป้อนยกมือถือ
บางคนไปเอาลูก
เออผู้ใดว่าเฮ็ดเด้อยกมือถือ ประชาธิปไตยตัวซื้อในซุมือ ซุมือนี่แบ่งฟังแบ่งคืนอวดแต่ทิฏฐิหมอนั้นทุกข์แล้วก็หมอนั้นวิ่งเข้ากันบ่ได้บ่ได้ถาดยิ่งใหญ่ว่าจะเป็นดินเดียวเที่ยวสู่วันดังไทยหรือคละนะที่ห่วย <laughs> แก จังสี่ก็ว่าสวยใช่ว่าลำก่อนนี่ล่ะเอาไม่เด้อวันนี้เด้อ
เอา โอ้พี่น้องเอ้ย
เอา ท่านเจ้าวาดมาจากไหนผู้ขาสิพาเพิ่นบ่
ขายดีครับ ดีหลายเนี่ย
พาหลวงพ่อเนาะพาหลวงพ่อผู้ขาขอเรียนเชิญนั่งรับเหรียญเท่าไหร่ก่อนพานันบัน
โอ้ยลงทาน กาแฟก็เห็นตะกับเห็นตะไป
คุณแม่ยังบอลสินุพันธ์ที่เป็นหัวหน้าคณะแล้วว่า
ขายดีครับเหลือเหลืออันเดียวครับเนี่ย
และก่อนเดียว
มา เอาคณะ นั่งฟ้านั่งสวรรค์นี่ท่านสจว่าผมก็อยากฟ้อนพะนะ
อันนี้อันนี้ส้มตำครับโรงทานส้มตำ
ท่านสจฟ้อนผมก็ฟ้อนคือกันเดี๋ยวเราเว้ย
กำลังเห็ดครับแม่ครัวกำลังเห็ด
เออเอาเหมือนมูนี่แหละเข้ามา
กำลังสับกำลังสับ
นะครับ
กำลังยำกำลังยำ
ครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคณะนางฟ้านางสวรรค์นางลำส่วนที่เหลือยังบ้านเนี่ยบ้านเบิด
นั่ง โอ้
เพราะว่าซุ่มมาใหม่กับว่าท่านเห็นตุ๊ก้ข่อยคือมาว่าท่านพอนี้ลูกฟ้อนแน่ผลไว้
เริ่มเบิ่งน่ะ โอ นี่โรงทาน โรงทานโรงทานส้มตำว่ะ
ซุ่มหนึ่งผลฟ้อนนั้นก็หลายเทียแต่ผลไว้
ตัวเนี้ย
จักที่เอาข้อไหนคอยกันแล้วว่าข้อสีเป็นเรื่องธรรมดาเด้อไม่ออกเด้อถ้า
ปิ้งไก่ทอดไก่ทุกอย่าง
นำกันเลย
พระพุทธรูปนั่งยุ่งคือกับสีเด้สีตรงไหนก็ดีพระพุทธรูป
แต่ว่าเขากี้กับ เขากี้เหลือแต่เตา
องค์นั้นสมหูสั่นเสียสูผลไว้ละ องค์นี้สมหูยาวเสียสูผลไว้ละ
เออ
มันมีแนวพอดีเกิดเป็นคนในมนุษย์โลกมันต้องเอาใจสู่คนผู้ขา
กาแฟครับ
ขอเรียนเชิญคณะนางฟ้านางสวรรค์นางรำ
ลงท่านกาแฟ กาแฟ
เนื้อหาคนฟ้อนหาคนหกกับผู้เบา
คนคน
มามามาน้องเขาจะมาเสียเวลาเอาหมองเก่าเขาเลย
ลงทานกาแฟครับ อันนี้ส้มตำ
เออ
แซ่บปะ
เออเอาหมองเก่าเขาเลยก็ทางฟ้อนก็ทางแถบ
บ่แซ่บบ่เอานะ โอ้เป็นแต่แซ่บเบิ่งครับ
มาที่นี่แจกเงินเด้อวันนี้เด้อแจกทุนการศึกษาผู้นั่งรับเนี่ยเปียงเขาผู้ละเศร้าละเศร้าละเปียง
เบิ่งครับพุ่น ย่างเป็นแต่แซ่บเลยครับ พุ่น ลงทานส้มตำ
เออ
ของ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 
ถ้าเขาตื่นโตตื่นตื่นตั้งแต่ตีสองหมดตัว
คุณแม่อะไรอย่างก่อนเนี่ย คุณแม่
ไปแจ้งตัว มาลูกมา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 คณะนั่งฟ้านั่งสวรรค์ว่าหันอายุแสนกว่าปี
เออ โอ้ อันนี้ไก่เขย่า
รอบนี้อายุยืนหนึ่งหมื่นปีครับ
ขายดีหลายเออบริการดีหลายผมเหลือแต่เหลือแต่ถาดครับ
มาครับมามา
มาซาโพด
เมื่อแรกนี่
คนคุณผู้ทอดโอ้
โปงล่างเป็นวัดกับพ่อ
ย ไปต้องไปเบิ่งผู้ทอดก่อน
ขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุทธิปัญญาสุนทร
อันนี้
เจ้าคณะตำบลโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัด
แผนกปฏิคมครับ เมื่อยหลายกำลังกิน
สุรินทร์นะครับเมตตาเดนั่น
อ้ำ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 โอ้แสบแสบแห้งมาแล้ว
ปัจจัยมารวมทำบุญบริจาคท่านเพื่อการกุศลนำคณะญาติโยมมารวมทำบุญกันขออนุโมทนาครับ
สุดยอดสุดยอด อันนี้เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งลงท่าน พ่อสิบอกได้เบิ่งลงท่านยังครับนี่
ขอบพระคุณท่านอาจารย์ประดิษฐานักธรรมโมวัดเทพทุ่งทองบ้านทงสะแก
ปีไก่
หนึ่งพันเก้าร้อยบาทครับผม
เด้ อ่าตัว
ท่านพระอธิการบุญทิ้งสุธรรมโม
โอ้เป็นบุญเป็นบุญครับเป็นบุญ โอ
วัดป้าบ้านดอนมวยหนึ่งพันสิบเก้าบาทครับผมสาธุครับ
้ ไอทีมงานไอทีมงาน ทีมงานทอดมาเนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอดพุ่นน่ะ
วัดป้าบ้านดอนมวยหนึ่งพันสิบเก้าบาทสาธุ
คือเทียงนะครับทีมงานคือเทียงนะ เออ ทีมงานคือเทียงแท้ เออ มือนี้คือเทียงเนี่ย สุดยอดสุดยอดโอ้ครับครับเมื่อน่ะ
มาถูกมา
เมื่อน่ะเมื่อน่ะ
เอาแต่พอบอกสูงสักวันแล้วมันจะคือคนหลายจะเมื่อมาหลายคือวังหันเด้อแล้วเศร้าเป็น
เบิ่ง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 เอาเอาเอา
ผู้ขาอ่อนซ่อนแม่แม่ผู้ขาบอกสู้ฟังบอกว่าแม่
อันนี้ลงท่าน ลงท่านยังก่อนนี่
แม่เป็นเบาหวานอยู่ดีๆมาหล่ะว่าบ่มีหมูผ่านนะ
กระเพาะปลา
เป็นเบาหวานอยู่ดีมาหล่ะบ่มีหมูมาหล่ะเอิญความดันมาอยู่เป็นหมูแม่พานาวา
โอ้ยเหมือนเราพี่น้องเลยมาซาพอด มาซาพอดเมื่อไม่ได้
เออ เออ
ได้ความหมออะไรบ้าเนี่ย
เดี๋ยวสิบอกอีกจักรอบเบิ่งสักก่อน
พี่น้องครับ
มามายับเข้ามาอีกเอาข้ารานิ้วเหลียงนี่คือเออเฮออยู่คือว่าเข้าไป เออเข้าไปทำไม เพชรสีเหลืองหางเคียงสีขาวก็เฮ้า โอ้เดี๋ยวบางรอบนี่มิตรสาวอนุบาลเอาะเลยบาท
อันนี้ลงท่านครับเจ้าของลงท่าน
พออยากมาอยู่บ้านรับขาเหรอเลยเนาะบัดเนาะ
ทำไมลงท่านลงท่านอย่างน้อยครับเนี่ย
แม่ตาผู้สาวผู้งาม
ขอบคุณเศร้าครับว่าเป็นขอบคุณยี่สิบขอบคุณเศร้าครับ
นะครับบ้านนางงามพานะ
ขอบคุณเศร้า <laughs> นี่ครับ
สมัยตะกี้แม่กับว่าจีไร่ได้หลาพานะแต่ย่ายหนึ่งเราบอกตะกี้แม่เป็นนางงามบ้านสำขาตัวพานะเราบอกผู้ขา
บอกได้ว่าได้ลงท่านของผู้ใดเนี่ยบอกได้บ่เนี่ย บอกได้บ่ลงท่านผู้ใดนี่บอกได้บ่เนี่ย <laughs> คุณแม่เนี่ย
เออ
โอ้ผมเน่าพี่เลยนี่ลงท่านกันมะนาวครับ
นะครับ บัดนี้ นะครับเพื่อ
บ่เห็นเลย มะนาวครับมะนาว
เป็นสิริมงคล
อันนี้อันนี้คณะสีเหลืองครับกำลังนั่ง
นะครับเพื่อเป็นสิริมงคล ในการ
เมื่อยเมื่อยแห้ง
ยกยอดช่อฟ้า
กำลังนั่งกับพันครับนั่งกับพัน
นะครับที่ได้ล่ำถวาย
โอ้นั่นเจ้าของเจ้าของลงท่านครับเจ้าของลงท่าน
นะครับ อ่อนซ้อนนี่แม่ได้เลย
คุณแม่ คุณแม่นางครับคุณแม่นาง
นอกจากนี่แม่นั่งหนีบ่
โอ
นั่งห้นีบ่
เป็นบุญสาธุสาธุ
เออเรามาทำบุญหนึ่งหมื่นผุนได้นี่
โอ้พี่น้องอันนี้กับพี่น้องมา
บ่ธรรมดาเด้เงินเดือนหกร้อยเก็บไว้ปีกว่าแล้วว่าเราจะไปเกี่ยวหมากมานะ
รวมงาน ไปปฏิคมแล้วเนาะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่
นั่งอยู่นี่ ข้านหาตามหมาก เรื่องพอเงินบ่ไปเอาอ่ะ รุ่นนี้เรื่องโทรศัพท์บ่ไปเอาแต่เรื่องตามหมากเนี่ยเศร้าหาโหลดมวกพุ่นมวกพี่โหลด
มากูเลย
เออเอาพร้อมแล้ว
เอาเลย
ขอเสียงปรบมือสดๆเป็นกำลังใจครับคณะนางฟ้านางสวรรค์ผู้ที่จะทำการแสดง คณะกรรมการเก็บเงินอยู่ต้นกล้วยเสดอ คุณอาริสาเชื่อจิตนะครับ มีลงท่านหมูปิ้ง ลงท่านขนมโกงคุณตุ๊กตาเกียรติหอมลงท่านขนมโตเกียวคุณอ้อยบุญสูงคุณเอ๋จันหา
นี่แต่รางวัลที่หนึ่งเลย
คุณที่เราพุ่งพระหาพ่อพระจากจังหวัดลำปางโอนมาทับบุญยกยอดเจ้าภาพพันแปดร้อยบาท แม่พิษต้องแสน
มาเบิ่งแม่ครัวครับมื้อนี้
สาธุ
บ่ได้มาเทียมาเบิ่งไฟแม่ครัวมันได้หยังกินแน่เนาะ พี่น้องทางนี้ กำลังกินข้าวครับ พี่น้องกำลังกินข้าว โอ้คือสิหิวแห้งเนาะครับเนี่ย <laughs> เห็นว่า หิวแห้งหิวแห้งอย่างเงี้ย อืมเป็นตาแซ่บครับ แม่ครัวครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปล่าแม่ครัวเลี้ยงพี่น้องแล้ว <laughs> เอายกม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 าโอ้แม่นหมอยังหมอเขาบ่
แม่มึงต้องคอยล้างซ้ำ
เออพี่น้อง
ออกจากนั่งรับเดี๋ยวมาล้างจาน
โอ้ ทั้ง หลายหลายตำแหน่งกับทำงานหลายตำแหน่งมาเนี่ย <laughs> ทั้งในทั้งในล่ำทั้งในล้างจาน เฮ้ยเบิ่งเบิ่งแผนก แผนกฝานบกหุ่งครับ อันนี้มันกำลังกินนี่มันกำลังกินมันหิวแห้ง อันนี้ก็หลายตำแหน่งกันครับนี่หลายตำแหน่งกันครับ นี่หลายตำแหน่งครับจากนางล่ำแล้วเพิ่นก็มา เออ เออย่ำตะหง เป็นตาได้บุญหลายนะเป็นตาได้บุญหลายครับโอ้สาธุสาธุครับสาธุ เออ เจ้ เป็นตาได้บุญหลาย ก็ยังกินเนาะแม่ครัวทางนี้เนาะ
โอ้ยกะเพราไก่ค่ะ
กะเพราไก่ครับโอ้
ขาว
เป็นตาแซ่บนะโอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย ครับ ขาดบ่ได้นี่แหละครับ อันนี้คือขาดบ่ได้เลยครับขาดนี่บ่ได้มีจานใส่เขาเลยนะครับเนี่ย โอ้ มาแต่ใส่เนาะพี่น้องเนี่ย มาแต่บ้านไกลบ่เนาะเนี่ย มาแต่บ้านไกลเยอะ เอง อ๋อ หลายหลายแผนกครับหลายตำแหน่ง พี่น้องอาจจะไม่เคยเห็นว่าหุงข้าวแบบ แบบสมัยเก่าหรือสมัยแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะครับนี่แหละครับ เพิ่นสิเฮ็ดจังซี่แหละครับ ยินน้ำครับเพิ่นเอิ้นว่ายินน้ำเขาว่าซั่นว่า ยินน้ำเขา หม้อเขาหุงเตาไฟสมัยเก่าครับ อาจจะบ่เคยเห็นเบิ่งเอาไว้เด้อครับพี่น้องเอ้ย ครับเบิ่ง กำลังเลี้ยงพี่น้องนะครับเนาะ ลงท่านลงแม่สร้างแม่ครัวไปแล้วครับ ตำบักหุ่งโอ้ยคือสิแซ่บ แซ่บแห้งครับเหลือแต่จาน พี่น้องครับ